ดีนะฮะนานาทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับบังอิกkingfisherนะครับ ตกไม่เก่งนะฮะแต่ตกทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็เขื่อนที่ห้านะครับสำหรับ เดือนนี้นะครับผมไล่มาตั้งแต่เขาแหลมเลยนะครับ แล้วก็ไปที่คลองใหญ่นะครับ ไปหนองปลาไหล ไปหนองค้อนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะ นฤบดินทร์จินดานะครับ ผมเห็นพายเรือเหล็กอย่างนี้นะครับ รู้เลยนะครับว่าที่นี่นะครับคือนฤบดินทร์จินดานะครับ ผมที่เราจะต้องพายกันเองนะฮะเราก็มาที่นี่กัน สามสี่ เที่ยวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าฟิตกันเลยทีเดียวนะครับ มาที่นี่นี่ได้ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าเราได้พายเรือกันด้วยนะครับ ต้องช่วยไต่พายด้วยนะครับ ทุกคนนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกฎนะฮะกฎก็คือว่าที่นี่เขาจะมาให้ใช้เครื่องนะครับ หรือว่าเครื่องมือที่เอามาสำหรับทุ่นแรงนะครับ มอเตอร์กงมอเตอร์ไกด์อะไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นกติกาของ ทาง ทางเขื่อนเขานะฮะทางอุทยานของเขานะครับผม พอดีว่านะครับได้ข่าวมาว่าช่วงนี้ปลาดีนะครับ เราก็เลยมาเลยนะฮะ วันจันทร์เราก็เพิ่งจะไปมานะครับ ไปที่คลองใหญ่มานะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่นฤบดินทร์นะครับ วันนี้ต้องได้นะฮะต้องบอกเลยนะครับ เพราะว่าเราพลาดมาสี่เขื่อนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ดีหน่อยก็ที่เขาแหลมนะฮะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับนี้เราก็มากับพี่ตีนะฮะเจ้าเดิมนะครับนี่นะครับเมื่อก่อนเป็นตีอะไรนะ เออบริษัทอะไรนะ
กินไลท์
กินไลท์นะฮะนี่นะครับหลายๆคลิปนะฮะเราก็เจอเขานะครับที่นี่นะฮะ นี่นะครับเขาจะมาพายอยู่ท่าเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้มากับ ไตใหม่นะฮะอันนี้ก็นี่เลยนะครับไตอะไรครับผม
ช่างที่ครับ
ช่างทีบนะฮะ นี่นะครับเป็นไต นะครับอีกคนนึงนะฮะซึ่งบอกว่า เรือดีด้วยนะครับ แล้วก็พายได้นิ่งมากนะก็เร็วมากนะครับ ผมไต่ทีบนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ผมใครที่มานะครับ อยากจะลองมาดูที่นี่นะครับนฤบดินทร์จินดานะครับ หรือว่าห้วยขโมงนะฮะ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เลยสระแก้วมานะครับ นิดนึงนะครับ อยู่แถวปราจีนบุรีนะไม่ไกลมากนะครับ เราออกมาตั้งแต่ประมาณสักตีหนึ่งนะครับ ก็ถึงนี่ก็ตีสามนะครับ ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ไม่ไกลนะครับ จากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะฮะก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆนะครับ มาวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างตอนนี้ก็คุยกับไต่ว่าไต่ก็บอกว่าช่วงนี้ก็ปรากฏอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเกมเกมพวกนั้นด้วยนะครับ ก็สามารถจะมาตกได้นะครับ วันหนึ่งก็ได้เป็นสิบสิบโลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ชะโดก็เริ่มกัดรังนะครับ แล้วก็มีคอกด้วยนะครับ วันนี้เราก็คาดหวังว่าเราจะมาตกคอกกันนะฮะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราก็ตกไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ แต่ยังไงเราก็ต้องได้นะครับ นี่มาอีกลำนึงนะฮะกำลังตามออกมานะครับ เป็น น้องชายของพี่ตีนะครับตาเล็กนะครับยังมีเดิมพันกันด้วยนะวันนี้นะตัวละกี่บาทพี่ตี
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะฮะก็คือนับตัวกันเลยนะครับ วันนี้เป็นไงมีความมั่นใจขนาดไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์โอ้โห
ร้อยเปอร์เลย
ร้อยเปอร์นะฮะ
แต่ยังไม่ได้ลงน้ำนะเบ็ดอ่ะ ที่หายเลย
ก็จะเจอกัน ในช่วงที่เป็นเขื่อนซะบ่อยนะครับตอนนี้นะครับทะเลมันก็ไม่ค่อยดีนะครับอาจจะไม่ได้ออกทะเลสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะมาเจอกันในช่วงของฤดูกาลที่เป็นฤดูกาลตกเหยื่อปลอมนะฮะ ก็ลองดูนะครับลองศึกษาดูนะครับเรื่องของเทคนิคด้วยนะครับต่างๆนะครับผมก็จะสอดแทรกลงไปนะครับในคลิปนะครับถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเราจะได้ออกมากันบ่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าออกมาบ่อยมากนะครับผมออกกันอาทิตย์นี้ก็สี่เขื่อนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับในในตอนตกนะครับหมายที่นี่นะครับ ก็เป็นแบบ อารยธรรมเก่านะฮะ เป็นบ้านสมัยก่อนนะแถวนี้เขาเรียกทุ่งไก่นะฮะนี่นะครับเห็นบ้านคนที่จมน้ำอยู่นะ เราก็จะเห็นซากเก่าๆนะครับก่อนที่จะเป็นเขื่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะทำ ปากเขื่อนปิดนะครับ นี่นะครับมันก็ ตีสุ่มไปเรื่อยๆ
บาท
นี่ห้าสิบบาทมาแล้วนะครับ
บาทบาทโชค
ใจเย็นใจเย็น
เออ
โอ้โหเต็มปาก นี่นะครับ
จานปูครับ
จานปูครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหนึ่ง ฮึบ
เอ้ยล้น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 ลุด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 
เออ ห้าสิบบาทแรกนะครับ
ไหนยกหน่อยยกหน่อย
ได
จะบ้าตาย
้
ยกหน่อยยกหน่อย
อืม
เฮ้ยแสดงว่าเริ่มกินแล้วนะ สายฟู่ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
ถ้ามันมีตัวไซส์อย่างเงี้ยมันกินอยู่แล้ว
โอ้โหสายแม่ง
เอาได้อยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวเจอ
เจอใหญ่ๆบ้างเหรอวะ
นี่ว่าตรงนี้มันน้ำมันรอน้ำขึ้นไปนู่น
โอ้โห สายมันไม่แน่นเนี่ยนะอีกนะ เราสายไม่แน่น
นี่นะครับ ปลาช่อนห้วยขโมง
ตัว
ตัวนี้ก็ปลาช่อนในคลอง
เออตัวใหญ่ช่อนไม่ของ
ห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับ
ห้าสิบบาทผ่านไป
มีมูลค่านะครับ เอาเร็วๆดิคนเขารอดูอยู่เนี่ย
นะ เราไปดูปลาเหรอ
เออ
โอ้โห เราดูปลาอีกเหรอเนี่ย นี่ครับปลาช่อนห้าสิบบาทครับ
นี่
หัวใจบาทเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ
ก็ถือว่าไซส์ดีนะฮะ
ห้าสิบบาทแรกแล้วครับ
นี่นะ ห้าสิบบาทแรก
นาครีมอ่ะ
เนี่ย
ไหน ไหนครีม
ชูอันนี้ชูกันชูกัน
นี่ครับ
นี่ปลาช่อนห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแรกนะครับ ครีมปลดกันนะครับ
หลังจากผ่านไปนะครับครึ่งวันนะฮะ
ขออภัยนะครับตอนนี้
ก็
โอ้โหแล้วครับ
ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เมื่อกี้อีกลำหนึ่งนะครับซัดชะโดกันบานนะครับเลยชี้หมายมานะครับตอนนี้เรากำลังรีบจำเข้ามานะฮะที่คลองอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ท่าเรือน้อย
ท่าเรือน้อยนะครับผมซึ่งชะโดลัง
ต้นน้ำต้นน้ำท่าเรือน้อย
ต้นน้ำเยอะมากนะครับ ไปดูว่ามันโม้หรือเปล่านะครับ แต่คนไปดูแล้วไม่น่าจะโม้นะครับไปตามดูนะชะโดลังชะโดลัง ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับตาตีกำลังรีบจ้ำอยู่นะครับ จ้ำเร็ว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 
เดี๋ยวดิ
ดูนะฮะสภาพหมายตรงนี้นะครับ
ตรงนี้น่าถุงครอบมาอยู่นะ โอ้หมายโอ้โห ดูสิเนี่ย
นี่นะครับก็มาเจอเรือของไต่ดำนะฮะ นี่นะครับกับผู้ช่วยไต่นะครับอันนี้แจ็คสเปโร่เล็กนะครับ
โอ้โห
อันนี้ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
บังอิกนี่หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งของประเทศเลยฮะบังอิกเนี่ย
นู่นนะโอ้โห ไหนจับมาดูหน่อย
อ่า
ไอ้โชว์ไอ้ป๊อกสองตัว
สุดยอดมันก็ไม่ป๊อกมากนะครับ
จับเหรอเออ
นี่โอ้โห
ลองแพ็คเองได้
วันนี้มันก็จะคอกเหมือนกันแล้วนะมันเริ่มลายแล้วนะ แรดจริงๆไอ้นี่ตัวยังเล็กอยู่เลย
ได้
แหมแต่ตัวที่บังอิกได้นี่ใหญ่จริงๆโอ้โห
นี่แล้วก็ดูตัวนี้นะฮะ ลองเปิดดิ
อ่าแน่นอน
นี่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมฝากปลาไปด้วยนะครับนี่ครับสุดยอด
ได้โอ้โหนี่ฝีมือบังเลยเนี่ย
โอ้โห ไปอากาศดีด้วยตีกันต่อจะขึ้นไปดูรังหน่อย ไม่รู้ว่าล่อซื้อหรือเปล่าเขาเข้ามาก่อนเหมือนจะโดนล่อซื้อ ดูหมายนะครับ สภาพ ทีนี้ก็ต้องช่วยไต่พายด้วย ยอดนะครับฝนตกนะ กินข้าวกันนะครับกินข้าวกลางสายฝนนะครับสุดฟินเลย นี่นะครับ ไก่น้ำจิ้มแจ่วนะครับจาก เซเว่นอีเลฟเว่น กับฝนที่โปรยปราย สุดยอดนะฮะใครที่จะมาก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ สำหรับอาหารการกินนะครับเสื้อกันฝนถ้ามีด้วยก็ดีนะครับถ้าไม่มีก็ร่มนะครับอันนี้ก็เป็นร่มไตนะครับหยิบมาก่อนนะครับ ลำบากนะตกปลานะครับ จะทำไงได้ว่ามันชอบนะ วันนี้ยังไม่ได้ปลาเลยนะครับสักตัวหนึ่งนะครับมีแต่กัดอย่างเดียวไม่โดนปลาเลย ก็ต้องมาโดนฝนอีกนะครับโดนลมด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย แต่ก็ตก เราจะตามดูกันต่อนะครับว่าฝนหยุดแล้วจะไปตรงไหนกันต่อนะครับ น่าจะมีตัวให้ดูบ้างครับทีนี้ เย็นนะฮะ เราก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะฮะ ที่ที่เขาได้ตัวกันเยอะๆนะครับ หมายที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับตีกันตามตอนตามเสาไปเรื่อยๆ รอดักดูมันจิบนะครับ จิบเยอะนะ ไม่เจอ
มาช่วงมันขึ้นพอดี
โอ้ยกบโดดสูง
ตอนนี้กลางคืนเกาะไม่ได้นะไม้แห้ง
ไม่อ่ะ
ไม้มอด
อ๋อ
ป่องเยอะชิบหายเลย
แมงป่องอีก
มันชอบอยู่ไม้ผุ กลับมารอบเย็น
หนังคนละม้วนนะครับ
ละมุนเลย
กัดไม่โดนก็ได้เอา ขาดเลยก็ได้เอา ก็ จบแล้วนะฮะประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับก็เดินทางกลับนะครับต้องพายเรือไปอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับก็เลยต้องเข้าเร็วหน่อยนะครับก็สรุปให้เลยนะครับตอนนี้นะครับที่ห้วยขโมงนะฮะ ก็ ปลาชะโดจิบเยอะนะครับแล้วก็เป็นเป็นชะโดรังก็ส่วนใหญ่นะครับเมื่อกี้เราก็ไปเฝ้าดูนะครับว่ามันก็เป็นภาพที่สวยนะครับอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นแบบแม่มันอยู่ในรังนะครับมันก็เข้าเข้าออกออกนะครับเราตีเหยื่อไปนี่มันไม่สนใจเหยื่อนะครับมันมาคาบมันมาคาบหญ้าเข้าไปทำรังมันนะครับ ก็คือไม่สนใจเลยนะครับก็น่าจะอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ รังแถวๆนี้ก็น่าจะออกมาเป็นข้อกันทั้งหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเราว่างมาเดี๋ยวเราจะให้ไต่โทรไปบอกนะครับถ้าเราว่างมาเราก็จะมานะครับเพราะมันก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่าคือขอเป็นแบบออกแบบชัวร์ๆเลยนะครับแต่อย่างวันเนี้ยมาก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้ำลงเยอะมากนะครับ แล้วก็แบบไม่มีหญ้านะครับยังไม่ท่วมหญ้าเยอะมากนะครับสำหรับคนที่ถามว่าท่วมหญ้าเยอะไหมนะครับตอนนี้นะครับไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับตกยากนะครับต้องบอกว่ายากเลยแต่ก็พอได้นะครับวันนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ชะโดอีกสี่ตัวนะครับแล้วก็ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า โลได้นะครับก็ทั้งไงก็ฝากไต่ไว้ด้วยนะครับที่ห้วยขโมงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะครับให้นะครับท้ายท้ายคลิปนะครับสำหรับไต่อะไรนะฮะ สายช่างทีบนะครับช่างทีบนะครับเป็นไต่ที่ดีแล้วก็พายเรือนิ่งนะครับแล้วก็ขยันนะครับถ้าเป็นคนอื่นป่านนี้ก็เข้าบ้านไปแล้วนะครับแต่เราก็ยังอยู่ที่หมายอยู่เลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยนะครับดูนะครับจิบเยอะมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจิบเดี๋ยวจิบนะครับเต็มไปหมดนะครับ
กระสูบก็มีมาแล้วอ่ะ
ก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมดีไม่ดียังไงก็ติชมกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับเราก็ยินดีที่จะปรับเปลี่ยนนะครับก็อาจจะมีปลาเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับแต่ละคลิปนะครับก็ต้องต้องบอกว่ามันก็เป็นไปตามธรรมชาติเนาะเราก็ทำทำเต็มที่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราตกปลาเราทำวิดีโอเพราะว่าเราชอบนะครับเราชอบที่เราจะตกปลาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราทำร้านอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าไงก็ไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับทริปหน้าเราจะไปไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ เจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ